ค่ะจุดนี้นะคะก็จะถือว่าเป็นจุดที่เป็นพื้นที่ฟันหลอเนื่องจากไม่มีพนังกั้นน้ำถาวรนะคะเนื่องจากเป็นพื้นที่วัดแก้วฟ้าจุฬามณีเมื่อมีเรือขนส่งสินค้าเรือขนาดใหญ่รวมไปถึงเรือด่วนเจ้าพระยานะคะวิ่งผ่านมาก็จะทำให้เกิดคลื่นแล้วก็มีน้ำทะลักเข้าท่วมบริเวณพื้นที่วัดทำให้ได้รับผลกระทบเล็กน้อยนะคะแต่วันนี้ค่ะก็ถือว่าน้ำยังมีปริมาณที่น้อยลงค่ะขณะที่ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็บอกค่ะว่าไม่รู้สึกกังวลน้ำเหนือที่จะไหลผ่านบริเวณกรุงเทพมหานครเพื่อลงสู่ทะเลอ่าวไทยเพราะว่าชินกับสถานการณ์นี้ทุกปีอยู่แล้วและก็ยืนยันค่ะว่าจะไม่ออกจากบ้านค่ะ
สถานการณ์แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณพื้นที่เขตดุสิตซึ่งมีหลายชุมชนที่มีประชาชนอาศัยอยู่ทั้งชุมชนข้างวัดแก้วฟ้าจุฬามณีชุมชนซอยศรีครามชุมชนราชผาทับทิมร่วมใจบริเวณเชิงสะพานกรุงธนชุมชนเปิดซอยบิดตาคามและชุมชนวัดราชผาติการามเพราะเมื่อมีปริมาณน้ำแม่น้ำเจ้าพระยามีระดับสูงขึ้นก็จะทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมรับมือในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงตกหนักมากรวมทั้งยังมีการแจ้งเตือน สิบเอ็ด จังหวัดลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาได้แก่จังหวัดชัยนาท อุทัยธานี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี ลพบุรี ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ และกรุงเทพมหานคร ให้มีการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์และแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อย ให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เนื่องจากปริมาณน้ำที่จะไหลหลากจากภาคเหนือลงมายังเขื่อนเจ้าพระยามีปริมาณเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจึงเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในอัตรา หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มสูงขึ้นจากเดิม สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ โดยบริเวณพื้นที่วัดแก้วฟ้าจุฬามณีซึ่งตั้งอยู่ปากคลองบางซื่อริมฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาถือเป็นพื้นที่ที่ฟันหลอที่ไม่มีพนังกั้นน้ำถาวรเพราะเป็นพื้นที่วัดเมื่อมีเรือขนส่งสินค้าเรือขนาดใหญ่และเรือด่วนเจ้าพระยาวิ่งผ่านก็จะทำให้เกิดคลื่นน้ำไหลทะลักเข้าพื้นที่วัดซึ่งจะทำให้ได้รับผลกระทบบริเวณชุมชนต่างๆด้วย ทั้งนี้จากการสอบถามประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชุมชนข้างวัดแก้วฟ้าจุฬามณีติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีพนังกั้นน้ำถาวรได้กล่าวว่า ไม่ได้รู้สึกกังวลน้ำท่วมบ้านเนื่องจากชินกับสถานการณ์แล้ว ซึ่งในช่วงฤดูฝนและช่วงที่มีปริมาณน้ำสูงขึ้น ก็จะได้รับผลกระทบ มีน้ำท่วมขังเป็นประจำ การจะมีพนังกั้นน้ำหรือไม่มีก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก เพราะจะมีน้ำรั่วและไหลซึมเข้าได้ เพียงจะไม่ทะลักเข้ามาเลยเท่านั้น พร้อมยังยืนยันว่าจะไม่อพยพออกจากบ้านของตนเองอย่างแน่นอน แม้แต่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มีน้ำท่วมหนัก ก็ไม่ได้ย้ายออกจากบ้านและอาศัยอยู่บริเวณชั้นสองของบ้าน
ถ้าท่วมหนักๆนี่เราจะออกจากบ้านไหม
ถ้าน้ำเยอะพี่ก็จะอยู่ข้างบน
อ๋อก็ไม่ออก
ก็จะซื้ออะไรเตรียมไว้ก่อน
อืม
แล้วก็กินข้างบนอะไรข้างบนรอน้ำลงก็มากวาดมาล้างมาอะไรแล้วก็ค่อยว่ากัน
อ๋อ แล้วคราวเนี้ยค่ะถ้าเทียบจากปีห้าสี่กับปีเนี้ยเยอะไหมเยอะกว่ากันเยอะไหมคะ
ก็พอๆกันนะแต่ว่ามันยังน้อยกว่าห้าสี่หน่อยนะ
แต่เราก็ยืนยันว่าไม่ออกอะเนาะ
อืมมันไม่ได้อ่ะ
ก็มันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เกิด
อืม
แล้วเราก็เจอสถานการณ์นี้มาตลอด
ทุกปี
ใช่ใช่เจอทุกปี
เจออย่างนี้ทุกปี
จะมากจะน้อยมันต้องเจออะ
ด้านประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนวัดราชผาติการาม ซึ่งไม่มีพนังกั้นน้ำถาวรกล่าวว่าคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนนี้ได้รับผลกระทบทุกปี แม้จะชินกับน้ำท่วมบ้าน แต่ก็รู้สึกเบื่อหน่ายที่จะต้องอยู่กับสถานการณ์ปกติ แปด เดือน และอยู่กับน้ำอีก สี่ เดือน เพราะปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะสูงขึ้น ทั้งจากฝนตกหนัก น้ำทะเลหนุนสูง และการปล่อยน้ำเหนือจากเขื่อนต่างๆ เพื่อเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเล ก็ยิ่งทำให้ได้รับความเดือดร้อนมาก เพราะนอกจากน้ำท่วมแล้วยังมีปัญหาขยะ น้ำเน่าเสีย ไหลเข้าบ้าน และมีสัตว์เลื้อยคลานอีกด้วย
เขตเนี้ยเขตดุสิตก็จะมาดูแค่น้ำมาถ่ายรูปน้ำเวลาขึ้นก็ดูแค่เนี้ยอ่าแล้วก็มาบล็อกทรายไม่ให้ออกถนนไอ้ชาวบ้านเนี่ยจะเดือดร้อนอะไรเงี้ยก็มาทำสะพานให้แค่นั้นเองอย่างอื่นก็ไม่มาแล้วคือเขารู้เวลาน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะเขาจะมาถ่ายรูปดูถ่ายส่งนายเขาแล้วก็ไปแล้วพอวันนั้นมีนักข่าวมาก็มีอนามัยมาแจกยาหน่อยแค่นั้นเอง
พร้อมยังระบุอีกว่าสาเหตุที่ตรงนี้ไม่มีพนังกั้นน้ำ เกิดจากการต่อต้านของประชาชนที่มีบ้านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบางหลัง เพราะถ้าหากทำพนังกั้นน้ำถาวร จะทำให้เสียพื้นที่บ้านไปมาก จึงทำให้บ้านหลังอื่นๆ ได้รับผลกระทบเป็นระยะหลายปี
น้ำมันขึ้นกลางคืนขึ้นทั้งกลางคืนกลางวันนี่ยังไม่ลงอ่ะเดี๋ยวเย็นเย็นมาอีกเนี่ย
พอขึ้นเยอะสุดที่ก่อนหน้านี้มันขึ้นถึงไหนถึงเตียงยายไหมคะ
ถึงนี่
ถึงขอบตรงตรงปลายเตียง
ถึง ตรงเนี้ยท่วมหมด
ตรงเสาอ๋อ ก็จะใช้ชีวิตลำบาก
เนี่ยผ้ายังเปียกอยู่ในนี้นะ
อยากให้หน่วยงานเขามาช่วยอะไรไหม
จะมาช่วยอะไรหน่วยงานดูแล้วก็ไปดูแล้วก็ไป
เออ
ตอนนั้นมาวัดวัดแล้วก็ไป ไม่ทำอะไรได้เลย
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเรายังคงต้องติดตามสถานการณ์ของน้ำและเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องโดยการเตรียมความพร้อมรับมือทั้งการประสานหน่วยงานภาครัฐ กทม และทหารในการช่วยเหลือประชาชน